สวัสดีค่ะ IKKIMPIM นะคะ วันนี้พิมก็จะมาทำ special clip นะคะ โดยที่จะสอนผู้ชายแต่งหน้า แต่ไม่ได้แต่งหน้าให้ตัวเองนะคะ จะให้คุณผู้ชายแต่งหน้าให้กับคุณแฟนนั่นเองนะคะ โดยที่พิมจะมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ ที่ไปฉกมาจากรายการ Take Me Out
อืม
<laughs> ก็เป็นเพื่อนของพิมเองนะคะ เดินหล่ออยู่แถวหน้าบ้าน มาดูกันว่าหนุ่มคนนี้คือใครนะคะ หล่อมากเลย ไปชมกันเลยค่ะท่าแด
อะไรของมึงวะเนี่ยพิมพ์ กว่าจะได้เข้ามา สวัสดีครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะให้คุณเพื่อนของดิฉันนะคะ แนะนำตัวว่าเขาคือใครทำไมแกตัวเตี้ยจังวะแกแกแกผุดขึ้นมาเลย
อ้าว อ๋อ
ยืนนี้ยืน
ก็เก้าอี้มึงเตี้ยทำไงอ่ะ
ยืน
สวัสดีครับชื่อตัวครับผม แล้ว
เออนั่นแหละก็แนะนำไปชื่อนามสกุล
เออชื่อตัวนะ
ก็ที่ให้กระตั้วมาแต่งหน้าให้ในวันนี้เนี่ย เพราะว่าคุณกระตั้วเนี่ย บ้านเป็นช่างทำผมใช่ไหม
อ่าคุณแม่เป็นช่างทำผมใช่
เออคุณแม่เป็นช่างทำผม แล้วไม่ทราบว่าคุณกระตั้วเนี่ยแต่งหน้าเป็นหรือเปล่า
โอ้แต่งไม่เป็นหรอครับตัวเป็นลูกช่างไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นช่างเองแต่งไม่ได้แต่สระผมเป็นนะสระผมเป็นสระผมเป็น
ทีนี้ อ้าวเหรอจริงเหรอ ก็นั่นแหละเราจะให้คุณกระตั้วเนี่ยมาแต่งหน้าให้พิมโดยที่เรามีโจทย์จะให้แต่งแบบ everyday look ก็คือให้แต่งแบบสบายๆ ดูซิว่าคุณผู้ชายเนี่ยจะสามารถแต่งให้คุณผู้หญิงออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่เราได้ปล่อยคลิปออกไปมากมาย
โอเค อืม
นะ
อืม
ได้เสพบ้างปะได้เสพบ้างปะ
ไม่เคยดู
อีเลว <laughs> นั่นแหละก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูว่าแต่งออกมาเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
โอเค ครับ
แรกก็จะให้กระตุ้นนะคะ ฉีดน้ำแร่โอกุมาหลังจากที่เราลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้ว
แล้วอันไหนคือน้ำแร่
เนี่ยที่มือนั่นแหละฉีดมาเร็วๆ
อ๋อ โอเค นี่นะครับ ฉีดใส่หน้าเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเออชอบไว้อันนี้ พอยัง
ลงรองพื้น แก อ่ะ
อันนี้ฮะ
เออ แบบนี้ดิ ถูแบบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ
ใจเย็นดิ ไม่ได้แต่งหน้าเว้ยทุกวันอะไรอย่างนี้เข้าใจป่ะเพราะว่าคอนเซปต์วันนี้มันอะไรนะ สอนผู้ชายแต่งหน้า
natural
สอนผู้ชายแต่งหน้า
อือฮะ
ก็ใจเย็นๆนี่ผู้ชายไม่เคยแต่งหน้า ลำบากอย่างนี้วะ ทำไมไม่ออกจากบ้านหน้าสดๆไปเลย
ไม่ได้
ไม่ได้อะเพราะเพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นคอนเซปต์ ก็ ก็เราแต่งตัววันนี้แต่งตัวเซ็กซี่เราก็ต้องแบบมีลุคอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อแต่งตัวเซ็กซี่หน้าแบบ
ไม่ได้ถ้าสดไม่ได้ลุคมัน เออ นั่นแหละ
พูดมากน่ารำคาญ
ชัวร์ป่ะ
ชัวร์ดิดูในกล้องดิไม่เชื่อดูแล้วอ๋อใช้ได้ แล้วเราไงต่อ
blush on แก้มแดง แปรงอันนั้น แปรงอันนี้อีโง่อ่ะ
จะรู้เปล่าวะ อัน
ลงแก้มสวยๆ
อันอันนี้นะครับ
เออ เนี่ยปัดตรงตรงแก้มเงี้ย
พูดมันพูดง่าย ไหนดู
เดี๋ยว สวยไหมสวยอยู่
ไม่ใช่ เวลาปัดก็ปัดอย่างนี้ดิ ปัดแบบปัดไปเลยวนอย่างเงี้ย blend อะ blend อะเขาเรียกว่า blend
สอนสิสอน
ก็ให้ blend อะ blend อะ
คลิปนี้คือคลิปสอนผู้ชายแต่งหน้าใจเย็นๆเบนซ์สองแปดห้าใช่ไหม
blend อะ blend เออ blend ไป เออ อันนี้นะคะ ที่เขียนคิ้วของมิเล่มีสองหัวใช้ง่ายมากนี่
เอาคมไม่ได้
เอาเวลาเราถือถืออย่างนี้หรือว่าถืออย่างนั้นถืออย่างนี้ แต่นี้ไม่ติดอะไรอย่างนี้แค่แค่ปัดเรียงคิ้วเฉย
อ๋อมันอย่างนี้นี่เองเขียนกรอบคิ้วก็คือเขียนเขียนกรอบคิ้วที่ว่านี่คือเขียนตามรูปคิ้วเลยเหรอ
อ่าเขียนคิ้วเงี้ย เขียนไปเงี้ย
คือคิ้วมีเท่าไหร่ก็เขียนไปเท่านั้นเขียนเกินได้ปะ
เออเขียนไปเถอะ เขียนไม่ได้ เขียนเกินไม่ได้ไม่สวย โอเค หลังจากเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาแต่งตากัน โดยเครื่องสำอางที่เราใช้วันนี้ก็คือของ จี อาร์ Cosmetic นะคะ เป็นสีแบบพื้นๆ ก็จะมีสีเนื้อนะคะ
สีส้มอ่อนสีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำตาลเข้ม
ใช้แปรงหัวบานๆแบบนี้นี่
อ๋อ
อ่ะละเลงหัว อันเนี้ยละเลง
ส่วนแล้ว
อันเนี้ยจิ้มลงไป
คือแตะแตะเยอะปะ
ไม่ต้องเยอะ
อืมเยอะ
เออ เยอะแล้วแหละอันนั้นนะพอละ
อย่างนี้เยอะแล้ว
อย่างเงี้ยเรียกเยอะ
แล้ววิธีการก็ทาไปเลยทาไปทั่วเปลือกตาเลยทาอย่างนี้ทาไปเลย ทาหน้าต้น แกอย่างนี้มันก็ไม่เห็นในจอ ก็บอกแล้วไงไม่ต้องพกนี่เราโชว์ทีเดียวไงไม่ต้องให้ดูไอ้ที่ต้องเห็นในจอคือคือพิมพ์แต่อย่าให้มันแบบ
ไหลลงมาถึงตรงนี้
พิมพ์พิมพ์ต้องหันหน้าหาตัวเว้ยคือแบบพิมพ์ต้องเลิกห่วงตรงนี้เลยเพราะว่า
ห่วงต้องห่วง
ทำไมจะห่วงทำไมเพราะเราไม่ได้เน้นว่ามันจะต้องออกมาสวยเข้าใจปะ
โอเค
อืมคือห่วงคือคอนเซปต์คือผู้ชายสอนแต่งหน้าเข้าใจไหม
อืม
ให้มันออกมาเป็นยังไงก็ก็ช่างมันอะไรเงี้ย
อืมอืม เดี๋ยวกูจะเอาคำนี้ใส่ลงไปในคลิปด้วย
อืม หวดเลยอ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดจิ้มเยอะมันจะเป็นฝุ่นนี่ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออก็จิ้มน้อยๆ มันจะได้ไม่กระเด็นลงมาตรงปลาย
อืม ครับ จิ้มเยอะเป็นฝุ่นนะครับผม
เดี๋ยวเยอะเป็นฝุ่น เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
อ่า
เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น ถุยไม่ใช่
ใช้สีเข้มนะคะ เบนตรงหางตาเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้แก
ครับ อืม
เป็นอย่างเงี้ย เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้
โอเค
เออ
เบรน สอง
blend blend แบบปุ๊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 บใช่
สองแปดห้า เมา ได้อยู่สวยมากเห็นไหม <laughs> สวยมากๆครับต่อไปเป็น
กรีดอายไลเนอร์
กรีดอายไลเนอร์และช่วงช่วงช่วงที่เราจะกรีดคือ
ก็คือกรีดตั้งแต่หัวตามาถึงท้ายตาแบบนี้
แบบบนบนขนตานี่ใช่ปะ
อ่ะกรีดในตาไหม
ได้นะ ก็ไม่รู้อ่ะ
โอเคหลับตาครับ พี่วางมือยังไงดีดี เอ้ยดีอ่ะดีอ่ะวันนี้ ยังดีอยู่ยังดีเอ้ยคือต้องเขียนหนาแค่ไหน ก็แบบบางๆแต่ชิดขอบตา บางๆชิดขอบ
แกจะดัดเหรอ
เออมาตัวทำเอง
แกมันก็หนีบดิ
เฮ้ยตัวทำได้
โอ้ยแกมันทักษะขั้นสูงไปปะ
มา
แกเอามือสอดเข้าไปอย่างนี้ โอ๊ย หนีบเองดีกว่า จากที่เราดัดขนตาแล้วเราจะปัดมาสคาร่าที่ดีสุดในโลกนะคะ คือของ แม็ก ตัวใหม่ ต้องไปอวดอะไรเขานักหนา
เอาของเขาดีไม่ใช่เหรอ
เอออะ
ก็เลยอวด
ใช้มืออีกข้างหนึ่งอะแหงนตาอย่างนี้ขึ้น
ตาขึ้น
ถูกต้องแล้วแกก็จะเห็น มันจะเห็นแบบ
เห็นลาย
ขนตาใช่ป่ะอ่ะ
อ่า
แล้วก็ค่อยๆเนี่ยเกลี่ยโอ้ยอย่าลึกดิ
โวยวายว่ะ
โอ้อย่า
เออตัวเคยเห็นแบบ
อย่าลึกอย่าลึก
ตัวเคยเห็นแบบของผู้หญิงอะแบบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ของผู้หญิงเอ้ยแบบว่าเหมือนเคยเห็นคนที่เขาทาแล้วมันแบบมันเหมือนมีอะไรติดติดตรงตาที่มันแบบเหมือนติดค้างไว้อยู่อะ
มันห่วยไง
อ๋ออย่างนั้นคือมันไม่ค่อยดี
แกต้องปัดให้มันแบบ อย่าให้มันเป็นก้อน
แต่ของ นั่นแหละตามนั้นแหละ
ว่า
เออ
ต่อมา
ต่อมา
เก็บให้เรียบร้อย
ต่อมาวิ่งหนีอันดีมีคุณภาพ
ตาวิ่งยัง
มากๆ
วันนี้เราจะใช้ bronzer ของ NARS Laguna นะคะ จะต้องใช้สีน้ำตาล อ่อนๆประมาณนี้
อือฮึ
อธิบายดีๆนะครับปัดไปข้างหลังพอละเยอะละ
ขอบตาล่างวันนี้ที่เราจะใช้คือ Beauty Cottage อันนี้นะคะ มันเขียนดีมากเลยแล้วก็ไม่แพนด้าด้วย
อืม
อ่ะ เดี๋ยวนะเข้าต่อ
ก็เดี๋ยวเขาเอาแปรงเกลี่ย
เออ พอเราแบบ
แปรงเล็กๆอย่างงี้ปะ
เขียนเสร็จแล้วเราก็จะใช้แปรงเบน เออ อันนี้ อุ้ยหยิบถูกได้ไงอ่ะ
อ๋อไม่ธรรมดา
เออเลิศ
เห็นแปรงมันเล็กๆไง
อืม
แม่งเดินอยู่หน้าบ้านไปเรียกเข้ามา <laughs> ไม่เละได้ไง
ไฮไลท์เนี่ยสำคัญมากเลย ที่ใช้ประจำนะคะก็คือเป็น แม็ก Mineral Light Skin Finish สี Soft and Gentle แบบนี้นะคะ
แบบไหน
แบบเนี้ย
อ่ะวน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 เสร็จแล้ว
ปัด
ปัดเหมือนปัดเหมือนปัดแก้มนะฮะ
ฟลิงเป็นเงี้ย
อ๋อนี่มันฟุ้งฟิ้งด้วยนี่ใช่ป่ะ
เออมันจะฟรุ้งฟริ้งอย่างเดียวอันเนี้ย ไม่ใช่สองข้อที่เข้าใจผิดแล้ว สันจมูก ไม่ใช่ปีกจมูก
อ๋อแต่จะบอกคือตรงนี้โอ้โหไม่รู้
อีบ้า อีบ้า ทำดั้งโด่ง
ทำนั่งโด่ง
เออ ไม่ใช่ แกก็มาใส่ข้างจมูกอย่างนี้
ใครมองเหมือนที่ทำผิดเมื่อกี้นี้ใช่ไหมโอเค
ฟลิป ฟลิปถูกต้อง อืม หรือว่าสีนี้สีอ่อน
สีสีนี้ดีกว่า
สีแซบเนาะ
ครับ
อ่ะ ทาลิปแกก็ทาเลย
ของอะไรเนี่ย
อันนี้ของ Beauty Cottage เหมือนกัน
เวลาเราทาปากเนี่ยทาให้ทั้งปากหรือว่าทาแค่แบบ
ทาทั้งปากเลย
ปากบนหรือปากล่าง
ทาทั้งทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเม้มเอาอีกที
จริงเหรอ เวลาถือนี่จะถือทางอ๋อ อืมทำอย่างนี้ด้วยครับอืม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 เลย
อุ๊ย
สวย เม้มดีๆดิเม้มดีๆก็สวยละ น่ะเห็นไหม เชื่อตัวดิตัวลูกช่างนะ
ค่ะ แก
เหมือน
ฉันเหมือนคนแบบ
ละครย้อนยุคเป็นทองกวาวเลย
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือผลงานของคุณพี่กระตั้วนะคะ ที่แต่งมาให้ดูอายไลเนอร์ของมัน ลิปสติก โอเค ลิปสติกใช้ได้อยู่ ปัดแก้มใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็งัดดั้งใช้ได้อยู่ แต่ว่าช่วงตาเนี่ย <sighs> เป็นไงบ้าง ภูมิใจในผลงานของตัวเองบ้างไหม
ก็ ออกมาดูดีแล้วเนี่ย
หรอ
<laughs> ต้องเข้าข้างตัวเองนิดนึง
<laughs> รู้สึกว่ายากไหมคะการแต่งหน้าให้ชะนี
โอ้ ยากตั้งแต่จำชื่ออุปกรณ์แล้วยากมากแล้วก็
แต่ถือว่ามีทักษะเบื้องต้นอยู่นะคะ เพราะว่าพิมพ์ได้เลือกรองพื้นที่ค่อนข้างเกลี่ยง่าย แล้วก็รองพื้นกระตั้วเนี่ยเกลี่ยได้แบบว่าโอเคเลย
อืม
อืม
ตบมือเลย
นั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะ ก็ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมคลิปพิมพ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเรียนเชิญ <laughs> คุณพี่กระตั้ว
ยินดีครับยินดี
มาแต่งให้ใหม่ดูสิว่าทักษะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
<laughs> อ่าโอเค
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ